ไปดีทำส่งต้อนรับคุณซูส่งดีเออเลิศไอชั่นพออีกครั้งหนึ่งแล้วตกมือมื่อนี้เนาะโอ้โหเป็นมือทีอ่เารอคอยเลยแอดหนึ่งรอคอยมาดวลแล้วแอดหนึ่งกะเขอเปิดตัวเนาะคำแรกในการเปิดโอตาคืนมา,า,าหลังจากอ่างหายยังวงการโอตา,าดดเพราะต้องดนเนาะเขาก็ได้มาท้ายคืนแล้วแล้วเมื่อนี้เนาะนั่นก็คือเอลวีเพลงวิงคีฟูริเอสได้ออกมาใหม่เนาะซึ่งเป็นเพลงแรกเลยที่ บีนเคเนาะเป็นคนณแต่งเอกเนาะที่บบได้เอาแบบกคกเข้ามาจาก AKB เนาะคือแบบเป็นเพลงที่แบบแต่งขึ้นมาทั้งคันแต่บบได้เอาแบบบอบได้เอาแบบจากบีนเคแต่ว่าโบได้เอาแบบมาจาก AKB มาเห็นเนาะเพลงนี้เสือเพลงดีอะของบีนเคดิเนาะโอ้ยตื่นเต้นเนาะเพลงนี้ก็คือโมบายได้เป็นเซนเ,นเตอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะวังว่าโมบายเชบ่อาเห็นหนะในาผิดหวังเนาะใน ยัมวีในการเฮ็ดให้แอดหนึ่งถือตกเนาะโอ้โหหวานเดีวเลยว่าได้รีแอคชันวิซิโดนละโอเคก่อนจะเข้าไปรนะีแอคชันเนาะฝากคุณกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้แอดหนึ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ครับในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปส่วนวันนี้กับเบิ้งรีแอคชันไปและถ้ามีคลิปอยางให้แอดหนึ่งอยากเฮ็ดเนาะกับฝากคอมเมนต์ไว้เลยแอดหนึ่งจะเฮ็ดตามโอเคเจอกันรีแอคชันโอเคเนาะตื่นเต้นหนึ่งสอง sao ok Ây. Ây à. Ây à, bộ bài Ây, bữa tổ mà khốt trầm

เซ็กซี่ไปอออ <นา S 2> โอ้โหตาวานโอ้โหโมืบายโมืบายอีปันมาแล้วปันมาแล้วปันมาแล้วไ <c oughs> อ้คอนแลบแน่ เป็นเนกับ kind ป <of calculating. S 3> ังอัะแล้วคูนี้อันแงเธอเกิดเป็นี้นอ้น้นงโอ้โหว่าแบบครูจิ้นโอ้ยกอด อะดีอะดีอะโอ้ยดีจริงจริงโอ้โหมีหกเค้มันเบิ้งตัวที่เซอร์เบิ้งต้วยที่เซอร์เลยที่ตายกันแล้วนะตือนไปที่โอ้โหนันนั้นอันนั้อันนั้นก็คือมันจะมีเอ็มวีอยู่ใช่ไหมจะเกลือแบบการจัดที่แบบเอาฟูจิของไทร์นาคูมาอยู่ร่วมกันแล้วแบบโอ้โหเป็นไปได้เท่าไหร่สุดยอดไอ้ยา โอ้ยโอ้โหไปช็อตแลยใช่ำกมแต่คือเป็นพี่เจอกับพี่แก้วอะในแอปแซบแซบวันนี้เสียรุดนะ <c oughs> ยังวีดียังวีดียังวีดีดีต่อใจโอเคจบไปแล้วสำหรับเพลงดีอะของบีมพีโฟดีถือว่าออกมาได้ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างดีรู้สึกก่บเพลงมันจะเป็นเพลงที่แบบอ่าเป็นเพลงที่คนฟังได้ไหมเอาง่าย แตอ่อ่านนี้สำหรับสตวเลยแบบผู้สืกว่าเขาเจ้าหน้าจะห้องไวไปน้อยหนึ่งว่าเธอเมันกน็มันต้องได้ฟังแบบมันต้องได้ฟังหลายเธอจดจิจับจุดได้ว่าลงนี้มันห้องอะไรแต่ผู้สืกว่มามักหลายสุดก็คือท่อนแรปเด้อท่อนแรปของปันคือแบบผู้สืกว่วาแรปแบบ่ามันรัวไปใล่วะเะมือกับเธอไปท่อนที่ได้อกลักษ์ดีและใน MV นี้แบบโอ้โหโคตรเอาใจเลยแบบแอดหนึ่งก็เป็นคนที่แบบหมัก หมักๆกินแบบหมักแบบโอ้โหชิปชิปพวกนั้นอยู่แล้วนะชิปพวกวินทีกันอยู่แล้วแล้วเฮงมาเจอตอนนี้ป้าตัวตายเลยแบบโอ้ยลีโบเคยแบบโบเคยอันนั้นแบบโบเคยรีแอคชั่นอย่างแบบที่มันเสียอากาศหลายกว่านี้นะเพิ่งผุ่มด้วยจนหยุ่งย้อนแบบเอาแต่ก่ำผุ่มยังลินอยู่แบบแบบทุกครูคือแบบสุดยอดเดอะเบสแต่ละครูแล้วรู้สึกว่าทุกคนน่าจะวางลายเนาะง่ายๆคือวางลายกับ MV เพลงนี้ เอกค่ะสตารับแอดหนึ่งเด้อนึงเองมุกของมุกสุดๆหนึงกับบริสีเรียนเรื่องนี้หลายแต่ก็รู้สึกว่าโอเคและสถานที่กันสถานที่เดียวนั่นก็คือมูกเขาจะเหิจิใส่กันค่ฮูุกขะเหิจิใส่ไต่แบบได้กแบบโอเคอยู่ในการเ h ็ t mb ครั้งนี้เนาะ กภาพรวมส,สรับเอ็นหนึ่งกับโอเคกับโบได้แบบหนึ่งโบค่อยตีอย่างหลายนะคนหนึ่งเป็นคนที่มักบึงเมมเบอร์หลายกว่าแบบโบคอยบึงสถานที่โบคอยบึงอย่างหลายแต่ใช่เป็นคนที่แบบเน้นที่เมมเบอร์หลายกว่าเน้นในแบบเมมเบอร์ที็ดออกมาได้ดีบอในการแบบเออในการเข้าชาติระชาเอทา์และจะบึงมาแบบเมมเบอร์คนใดที่เฮ็ดให้เอ็นหนึ่งถึกตกไหลสุดกับเบึงตามนั่นแหละแต่อันนี้รู้สึกว่าเซนเตอร์ก็คือเซนเตอร์เอรีพะว่ารู้สึกว่าเซนเตอร์นี่ได้หน้าได้ตาหลายอยู่ได้หน้าได้ตาหลายเติบเลย อย่สบายเป็นนิดนึงกับเห็นเซนเตอร์สบายเป็นนิดนึงกับเห็นเซนเตอร์ก็ทือว่าอืมถือว่ากับเป็นเซนเตอร์อีและออกมาสุดสุดที่ออกมาก็รู้สึกว่ากระลากหลายสีดีอะอารมณ์แบบพูดจักที่บานนะพูดแต่แบบมันงามสุดมันอยากออกแบบงามๆดีแบบน่าหักน่าหักไปสุดแล้วแบบอินวีดนี้แบบมันมีต่ชิปกับแบบปัดไปสุดแต่ก็พี่แต่แบบเอายูนร่วมกันยูนร่มกันยูนร่มกันมันแบบโอ้โหเอาซแบบบๆให้หายใจกันเลยวะเข้ามา มันแบบเฮ้ยมันแบบโอ้โหเทียมหายใจกันบนทันแบบโค้มันถึอตกนะแบบโค้มันแบบหาคำแบบนึกอันนึงหาคำว่าแบบเร a c t i o นแบบเพลงวิชี่ไมแต่แบบเร a c t i o n บางเพลงกับโบ้เฮ็ตเนาะแต่คำว่าเห็เุเ,หเพลงนี้ไมเลยรู้สึกว่าแบบดีมากและเป็นเพลงคือฮ่อเลยเป็นเพลงที่มันโบนได้มาจาก EKB และเป็นเพงนาาลเเพงที่เป็นของ B&K เป็นออริจินอลของอาเจ้าและเป็นเพงลงรักเนาะถือว่าวรวมๆก็คือดีอ่ะ บอกเลยเต็มๆถ้าผมว่าถ้าแอฟหนึ่งวยังบม่เข้าใจกันจะไปซาซะเนาะตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่น,นิดนึงโอเคทีนี้กับจ้าพี่คนนี้คะแนนที่แอนหนึ่ให้ก็คือเก้าเต็มสิบก็แล้วกันเนาะคือว่าดีดีอะเลยโมบายดีอะเลยสำหรับคลิปนี้เนาะทาำให้ฝากทำให้ฝากก็สักทำให้ฟฟฟฟมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครต์กับช่องดีจิเตอร์สเตชั่นมุ่งกับเป็สูต400ซับสไคร วันนี้แอนหนึ่งขอตัวลาไปก่อนสบายดีกลับ <g rab> ไปทำงานดีอะ